เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากขึ้นไปอีก เพราะปัจจุบันตลาด Ecommerce ในประเทศไทยมีสัดส่วนเพียงไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาดค้าปลีกทั้งหมด การเข้ามาของ Ecommerce ต่างชาติแน่นอนว่าต้องกระทบต่อตลาดค้าปลีกของไทยทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งความท้าทายหลักเลยก็คือ เราจะต้องรักษาฐานลูกค้าเดิมของเราไว้ให้ได้ เรามาดูกันนะครับว่า สี่ กลุ่มธุรกิจค้าปลีกหลักที่ได้รับผลกระทบจาก Ecommerce ต่างชาติมีกลุ่มไหนบ้าง กลุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือกลุ่มร้านค้าขนาดเล็กที่ไม่มีแบรนด์เป็นของตัวเอง อย่างเช่นร้านโชห่วยเป็นต้น กลุ่มนี้นะครับจะได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดทางด้านที่ตั้ง ถ้าเปรียบเทียบกับ Ecommerce เนี่ยจะสามารถส่งสินค้าไปให้ลูกค้าได้ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม กลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่รับสินค้ามาขายต่อ แต่ปัจจุบันผู้ขายจากประเทศจีนได้เข้ามาเปิดร้านบนแพลตฟอร์ม Ecommerce ต่างๆมากมาย ซึ่งมีสัดส่วนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าทั้งหมด แถมยังใช้กลยุทธ์ราคาถูกมาแย่งฐานลูกค้าจากคนไทยอีกด้วย กลุ่มที่สามก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ขายสินค้าผ่านตัวแทน เมื่อมี Ecommerce เข้ามาทำให้การเช็คราคาทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ถ้าตัวแทนมีการขายตัดราคากันบนแพลตฟอร์ม Ecommerce ลูกค้าจะเสียความเชื่อมั่น และจะเสียฐานลูกค้าตรงนั้นไป กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มสินค้าที่ทำการตลาดแบบเครือข่ายหรือ Network Marketing กลุ่มนี้ปัญหาหลักก็คือมีสินค้าให้เลือกไม่มากนัก เมื่อมีการเข้ามาของ Ecommerce ที่มีตัวเลือกมากมาย อาจทำให้ลูกค้าไปสนใจสินค้าอย่างอื่น และเราก็จะเสียฐานลูกค้าตรงนั้นไปได้ จากการที่ผมได้ศึกษาและสัมผัส Ecommerce หลากหลายรูปแบบในประเทศจีน ทำให้ผมเห็นโมเดลที่สามารถปลดล็อกปัญหาของสี่ธุรกิจนี้ได้ นั่นก็คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในมูมอนั่นเอง กลุ่มร้านค้าที่มีหน้าร้านก็สามารถชักชวนลูกค้าให้ซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันมูมอ และหลังจากนั้นทุกการจับจ่ายของลูกค้าคุณ คุณก็จะได้รับส่วนแบ่งการตลาดไปด้วย กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แทนที่จะต้องวุ่นวายกับการสต็อกสินค้า จัดการออเดอร์ แพ็คสินค้าส่งพัสดุ เพียงเข้ามาร่วมในแพลตฟอร์มมูมอ เรามีสินค้าและบริการมากมายให้คุณเลือกไปแนะนำให้กับลูกค้าของคุณ กลุ่มเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ขายสินค้าผ่านตัวแทน คุณสามารถนำสินค้ามาขายบนแพลตฟอร์มมูมอ และให้เราเป็นเครื่องมือในการจัดการธุรกิจของคุณ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถปลดล็อกเรื่องการตัดราคาในโลกของ Ecommerce เช่นเดียวกันกับสินค้าที่ขายผ่านระบบเครือข่าย คุณก็สามารถใช้มูมอเป็นเครื่องมือในการดูแลธุรกิจของคุณ โดยไม่จำเป็นต้องสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาใหม่ให้วุ่นวายและเสียค่าใช้จ่ายมหาศาล เพราะมูมอมีสินค้าและบริการต่างๆ มากมาย และกำลังเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ทำให้คุณสามารถรักษาฐานลูกค้าและขยายฐานลูกค้าได้อย่างไม่มีขีดจำกัด ธุรกิจเครือข่ายมีมูลค่าการตลาดกว่า แปดหมื่น ล้านบาทต่อปี มูมอใช้การทำตลาดแบบเครือข่ายผสมกับ Ecommerce ซึ่งยังสามารถเข้าไปกินส่วนแบ่งของธุรกิจ Ecommerce ซึ่งมีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทต่อปี และกำลังเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วอีกด้วย